안녕하세요 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกโซเชียลของ Yingoil ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะ Grow Hair Serum ค่ะ ก็มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนนะคะ ถามกันเข้ามาว่าจะสั่งซื้อยังไงไลน์มาหาพี่ Yingoil ได้เลยค่ะ เดี๋ยวออยจะทิ้งเอ่อไลน์ไว้ให้ข้างบนนะคะ ก็จะมาให้ดูผลลัพธ์นะคะ ออยต้องบอกเลยว่านี่คือผลลัพธ์ที่ออยได้มาจาก Grow Hair Serum นะคะ แต่ว่าออยไม่ได้ใช้แบบว่าเวอร์เวิร์นะ ออยใช้แค่สี่ขวดแล้วก็หยุดใช้นะคะ เพื่อจะเติม รอยหยักของหนังศีรษะให้มันแบบให้มันเต็มแบบว่ารวบรวบปุ๊บมันก็จะแบบ มันจะโค้งได้รูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ กระเทยยิ่งใช้ยิ่งขึ้นค่ะ แล้วจะบอกเลยว่ากับการลงทุนครั้งนี้นะคะ ในราคาแค่ไม่กี่บาทนะคะ ก็สามารถที่จะได้ลายผมแบบนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินลงคอร์สที่เราแบบเสียเงินเป็นหลายๆหมื่นนะคะ เพราะว่าการที่เราจะต้องปลูกถ่ายเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะปลูกถ่ายเอ่อเซลล์ ลายผมเนี้ยนะคะ ที่จะย้ายจากกราฟข้างหลังมาเป็นข้างหน้าเนี่ยก็บอกเลยว่าราคาเนี่ยก็แพงมากๆหลายหมื่นบาทเลยนะคะ แต่ว่าแค่เจ้าเซรั่มตัวนี้ขวดเดียวค่ะ ใช้ระยะเวลาออยกล้าพูดเลยค่ะว่าเห็นผลตั้งแต่เดือนแรกนะคะ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ แต่ว่า จะให้เห็นผลเต็มที่เนี่ยเราต้องใช้ต่อเนื่องอย่างน้อยสี่เดือนนะคะ ถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนเต็มที่แต่อย่างออยเนี่ยใช้มาทั้งหมดสี่ขวดนะคะ ก็จะเห็นผลที่ชัดเจน แล้วก็น้องๆหลายคนถามว่าพี่ออยใช้ครีมบำรุงหน้าอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยทำไมหน้าแบบเหมือนดูดีขึ้นมา ออยก็ยังใช้ตัวเดิมค่ะ ก็จะคือ สกินวันค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แต่มันจะจะมีรอยแผลเป็นตรงนี้อยู่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ แต่คือมันก็ดีขึ้นนะดูสิ
แป๊บนึงลูก
เห็นไหม อ๋อ ก็นะคะ ถ้าใครสนใจสกินวันเนี่ย ก็ทักไลน์ไปที่ไลน์ของพี่ปืนนะคะ สกินวันนะคะ เดี๋ยวออยจะทิ้งไลน์ของสกินวัน แล้วก็ไลน์สั่งโกรแฮร์กับออยนะคะ ก็ สั่งตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษดีๆให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ยังไงก็ลองทักไลน์มาคุยกันนะคะ